เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง YouTube พี่จัมโบ้เอบอลเต็งกันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ก็จะเป็นของค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพี่จัมโบ้เอก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆมาฝากกันอีกเหมือนเคยครับ ซึ่งจะเป็นฟุตบอลกระชับมิตร แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอก็ต้องขอฝากไว้เลยก็แล้วกันกับสปอนเซอร์ของพี่จัมโบ้เอครับยูฟ่าแปดแปดโปรใครกำลังมองหาที่ลงหาที่เล่นนะครับผมก็เจ้านี้เลยพี่จัมโบ้เอการันตีไม่มีโกงแน่นอนนะครับผมสำหรับยูฟ่าแปดแปดโปรเอาละครับผมทีนี้เรามาเข้าที่บทวิเคราะห์หรือทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้เลยดีกว่า ซึ่งจะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรครับเป็นคู่ระหว่างเบลเยียมพบกับอียิปต์คู่นี้นั้น เราเข้าไปดูสถิติและฟอร์มการเล่นของทั้งคู่กันก่อน นี่ครับอ่าสักครู่หนึ่งนะครับแหม นี่ครับผมสถิติและฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับผมอ่าก็ เจอกันมาสองครั้งครับแต่ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้า กับ สองพันสิบแปด ครับก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาเราก็ดูผ่านๆไปกันแล้วกันเพราะว่ามันนานมาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเบลเยียมกันบ้างคู่นี้พี่จัมโบ้เอลืมบอกไปว่าเขาเตะสนามกลางนะอ่าแล้วเรามาดูของทางเบลเยียมกันก่อนเบลเยียมนั้นเกมห้านัดหลังสุดทั้งเกมในบ้านและก็นอกบ้านนะครับผมชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งแรงของ อ่าเบลเยียมนั้นอยู่ที่สองของโลกนะตอนนี้นะครับและทีนี้เรามาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางอียิปต์ครับซึ่งแรงของเขาเนี่ยอยู่อันดับที่สามสิบเก้าของโลกทีนี้ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดทั้งเกมในบ้านและก็นอกบ้าน แล้วก็ในทุกรายการของอียิปต์นะครับผมก็ชนะสามครับแล้วก็แพ้ไปสองซึ่งก็อยู่กลางๆครับสำหรับอียิปต์ทีนี้พี่จัมโบ้เอจะพาเข้าไปดูราคาโต๊ะกันอ่าแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูราคาโต๊ะจากที่พี่จัมโบ้เอคาดการไว้นะตัวหลักนะครับทางเบลเยียมอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยกูตัวนะครับจากเรอัลมาดริดก็น่าจะได้ลงนะโทมัสมูนิเย่จากดอร์ทมุนด์ทิโมธีกัสตาร์ดจากเลสเตอร์นะครับที่เป็นกองหลังแล้วก็เควินเดอะบอยกองกลางนะครับและกองหน้าอย่าง ชาเลเดอเคเตอร์ลาเร่นะครับผมอันนี้เนี่ยจากเอซีมิลานเนอะเป็นเอาง่ายๆเลยว่าเป็นดาวรุ่งของทางเอซีมิลานแล้วก็ของทางเบลเยียมน่าจะได้ลงครับส่วนโรมีเอล ลูกากูนั้นพี่จัมโบ้เอคาดการณ์ว่าน่าจะยังไม่ได้ลงนัดนี้เพราะว่าที่เขาหนีไปเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยครับเกมนี้ก็น่าจะใช้ อ่า เคเตอร์ลาเร่ลงนะตัวอันนี้เนี่ยน่าจะลงแน่นอนตัวหลักๆส่วนใหญ่ก็จะอยู่ครบขาดลูกากูคนเดียวในส่วนของทางอียิปต์นั้นนะครับผมอย่างกองหลังอย่าง โมฮามาดีนะครับผมจากแอสตันวิลล่าแล้วก็โมฮัมเหม็ดเอเนนี่นะครับกองกลางจากอาร์เซนอลและกองหน้าก็คือซาร่านะครับจากลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะได้ลงเป็นตัวหลัก ครบถ้วนทีนี้เราไปดูราคาโต๊ะกันครับ ทีนี้เนี่ยราคาโต๊ะตอนนี้เนี่ยเบลเยียมนะครับเขาให้เบลเยียมต่ออยู่ที่ ลูกควบลูกครึ่งครับจากที่พี่จัมโบ้เอเช็คมาทีแรกเนี่ยราคาแรกเลยที่เขาเปิดมาให้เบลเยียมต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบสองครับแล้วคู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มอ่า ตรงนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอบอกเลยว่าตอนนี้ราคาหลักหน้าโต๊ะเนี่ยเขาให้เบลเยียมต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับอยู่ต่อจะเป็นน้ำดำได้น้ำอยู่ ศูนย์จุดเก้าสาม อยู่รองก็จะได้น้ำดำเหมือนกันแต่จะได้น้ำอยู่ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ แล้วราคารองเนี่ย เขาให้เบลเยียมต่ออยู่ที่ลูกครึ่งครับแต่อยู่ต่อเบลเยียมจะได้น้ำแดงได้น้ำอยู่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง อยู่รองจะเป็นน้ำดำได้น้ำอยู่ ศูนย์จุดแปด อ่า ศูนย์จุดเจ็ดสอง ซึ่งถ้าดูจากราคาตรงนี้เนี่ย พี่จัมโบ้เอมองว่าโต๊ะนะอันนี้นะอ่าคือโต๊ะเนี่ยมองว่าโต๊ะเนี่ยเขาอิงไปทางอียิปต์เล็กน้อยครับตอนนี้นะอิงไปทางอียิปต์เล็กแต่ถ้ามันเป็นราคานี้อยู่จริงๆนะ อ่าแล้วก่อนการเตะยัง ยังคงที่อยู่ตรงนี้พี่จัมโบ้เอมองว่าเบลเยียมน่าจะมาเพราะส่วนใหญ่ที่พี่จัมโบ้เอดูเนี่ยราคาแรกที่เปิดมาเนี่ยกับราคาปัจจุบันนะครับกับราคาปัจจุบันเนี่ยมันไหลลงทีมต่อมันไหลลง ไหลลงมาสักสามกิกอย่างตรงนี้แหละครับจากที่พี่จัมโบ้เอบอกลูกครึ่งควบสองมันต้องลงมาเหลือลูกครึ่งก่อนแต่ตอนนี้มันไหลลงมาเหลือลูกควบลูกครึ่งครับพี่จัมโบ้เอมองว่าถ้าเป็นราคานี้พี่จัมโบ้เอขออิงเบลเยียมเพราะว่า ตัวหลักอย่างที่พี่จัมโบ้เอบอกไปเนี่ยน่าจะลงครบขาดลูมี ขาดลูกากูแค่ตัวเดียวนะทางฝั่งเบลเยียมแล้วก็ชื่อชั้นและฟอร์มการเล่นเนี่ย เบลเยียมยังไงก็ดูเหนือกว่าครับเกมนี้พี่จัมโบ้เอขอยิงลำแสงใส่ครับ พี่จัมโบ้เอขอยิงลำแสงใส่เลือกเชียร์ที่เบลเยียมนะ ต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ ชอบเหมือนกันก็ตามมันมาครับไม่ชอบจะข้ามผ่านจะสวนก็ได้แต่ฝากศึกษาราคาให้ดีก็แล้วกันก่อนการทายผลยิ่งใกล้เวลาก่อนเตะเนี่ยสักประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งกำลังดีแล้วคู่นี้เตะกันตอนสี่ทุ่มด้วยไม่ได้ดึกมากนะยังไงฝากศึกษาราคาให้ดีแล้วใครอยากจะทราบว่าพี่จัมโบ้เอนั้นก่อนการเตะนะครับผมก่อนการเตะยังย้ำอยู่ทีมเดิมหรือเปล่าก็เข้ามาในไลน์แอดส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอตามโลโก้มุมบนซ้ายมือที่กระพริบอยู่นี่เลย แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับผมอ่าตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครอยากจะเข้ามาพูดคุยพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัวหรือว่าอยากจะทราบว่าพี่จัมโบ้เอยัง ยิงลำแสงเลือกเชียร์อยู่ที่ทีมเดิมหรือเปล่าก็เข้ามาที่ไลน์แอดเนี่ยแหละครับผมพี่จัมโบ้เอมีลงบินย้ำให้ตอนค่ำนะครับมีลงบินย้ำให้ตอนค่ำแล้วอย่างเมื่อคืนนี้อ่ะเปิดให้ดูนิดนึงนี่ครับผมอย่างเมื่อคืนนี้อันนี้เป็นในในกลุ่ม วี ไอ พี ของพี่จัมโบ้เอต้องบอกตรงนี้อีกนิดนึงว่ากลุ่ม วี ไอ พี ของพี่จัมโบ้เอนั้นใครต้องการจะเข้าก็มาแจ้งกับพี่จัมโบ้เอได้เดี๋ยวพี่จัมโบ้เอแนะนำวิธีการเข้าให้แล้วตรงนี้เนี่ยมีทีเด็ดบอลฟรีนอกเหนือจากหน้าช่อง YouTube ด้วยก็อย่างที่เห็นนะครับรูปแรกเนี่ยซ้ายมือจะเป็นของพี่จัมโบ้เอครับแล้วก็ รูปขวานะครับรูปที่สองเนี่ยจะเป็นของทีมงานที่ทำงานอยู่ด้วยกันครับเห็นไหมครับผมส่วนใหญ่ก็อยู่ในเพดานบวกครับ อ่าบอกเลยว่าก็อยู่ในเพดานบวกใครอยากจะเข้าห้อง วี ไอ พี ของพี่จัมโบ้เอก็เข้ามาแจ้งได้นะครับผมแล้วก็ไลน์แอดส่วนตัวตรงนี้ แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับผมต้องบอกเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะสามารถเข้ามาได้เลยครับอย่าลืมเข้าไปที่ไลน์เข้าไปที่เพื่อนๆแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด เวลาพิมพ์อย่าลืมมีแอดข้างหน้าหรือเลื่อนลงไปใต้คลิปครับพี่จัมโบ้เอจะมีลงลิงก์ไลน์แอดเอาไว้ให้สามารถกดเข้ามาได้เลยเช่นเดียวกันแล้วพี่จัมโบ้เอขอฝากอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันนะครับก่อนจะจากกันไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นเพจ Facebook ของพี่จัมโบ้เอครับนี่เลยชื่อทีเด็ดบอลจัมโบ้เอช่องนี้เข้ามาติดตามกันเยอะๆเพราะว่าพี่จัมโบ้เอนั้นจะรวบรวมนะครับผลงานของพี่จัมโบ้เอทุกๆทางเอามาลงเอาไว้ให้อ่าแล้ววันไหนบอลเยอะๆพี่จัมโบ้เอก็จะมีการไลฟ์สดวิเคราะห์บอลและวิเคราะห์ราคาโต๊ะให้ฟังกันด้วยนะแล้วก็เข้าที่อยากให้เข้ามาติดตามเพราะว่าเผื่อใครหาคลิปพี่จัมโบ้เอไม่เจอหาช่อง YouTube ไม่เจอจะได้มีช่องทางการติดตามคลิปกันครับและถ้าพี่จัมโบ้เอหยุดไปก็จะมาแจ้งเอาไว้ในเพจ Facebook ตัวนี้ยังไงฝากเข้ามากันหน่อยก็แล้วกันเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากแชร์ให้กับเพจ Facebook ทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยเพราะตอนนี้โควิดเริ่มระบาดกลับมาอีกครั้งนึงแล้ว นะครับผมอย่าลืมใส่แมสกันละกันตรงนี้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ครับก็ขอให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิดสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆไปด้วยกันครับผมสวัสดีครับ